แล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการเทรดยกคลังนะครับผมกับรายการที่จะทำให้การเทรดนั้นดูขาดทุนยิ่งขึ้น และนี่ก็คือการเทรดสำหรับ ยู ที ซี หรืออัปเกรด Titan Cinema ไม่ไม่ใช่ หรืออัปเกรด Titan Cameraman นะครับกับตัวละครที่ปรับมาใหม่ซะด้วยนะฮะกับตัวละครตัวนี้บอกคำเดียวว่าการเทรดในรอบนี้มันอาจจะตึงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันปรับใหม่ไงเออมันปรับใหม่มันก็ต้องแบบ มันก็ต้องแบบโหดขึ้นดิใช่ไหมนะฮะกับดูหน้าตาของเขาครับมันหน้าตาของเขาก็จะดูหล่อเท่และเหล่ท่อขึ้นนะฮะอยู่ไหนวะนี่ครับผมนี่ก็คือ ยู ที ซี นะฮะหรืออัปเกรด Titan Cameraman ของเรานะครับบอกคำเดียวว่าหน้าตาเท่จัดแบบตึงนะครับผมผมก็จะนับไปก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะฮะ นับไปทีละสิบ สิบ สิบ สิบห้าแล้วกันทุยก็นับดูคร่าวๆนะครับจากสายตาที่ผมนับดูนะตอนนี้นะครับจิ้มไปทีละตัวแบบนี้ บอกคำเดียวครับผมว่าประมาณ ประมาณกี่ตัวนะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเออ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 อ่าประมาณห้าสิบเก้าตัวนะครับโอ้โหโคตรเยอะ ห้าสิบเก้าตัวแหละครับพี่นะฮะแต่เตรียมกลมแล้วก็ ประมาณหกสิบตัวแล้วกันนะครับผม <laughs> เออตีไปกลมๆเลยหกสิบตัวครับและจังหวะนี้เราจะทำการไล่เทศนะครับเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะหมดคลังหรือเปล่านะครับเนี่ยกับ Trading Plaza แบบใหม่ซะด้วยว้าวบอร์ดเท่ดีนะเนี่ย
Nope.
ดูดิครับกับ Trading Plaza แบบใหม่เราก็ต้องทำการปรับภาพกันเล็กน้อยเพื่อภาพของเกมนั้นมันจะดูน่าเล่นยิ่งขึ้นนะครับเออก็ปรับทุกอย่างสุดแล้วนี่ว่ะก็มาดิครับนั้นๆเราก็จะทำการเข้าไปในได้ Trading Plaza ที่เปลี่ยนไปแบบโคตรสัตว์ทุยแต่ตึงมากๆนะครับดูหน้าจอฮะ จะเป็นอัพ Titan Cameraman นะครับน้องๆเป็นตัวละครที่สุดจัดนะครับโอ้โหเรามาดูกันครับว่าการเทรดของเราครั้งนี้จะตึงขนาดไหนกันล่ะครับเนี่ย <laughs> สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะสไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบเออผ่านแบบมือโปร <laughs> ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบเออฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอะ แล้วก็ นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสียเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ไอ ดี ฮะ ไอ ดี ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้าบิวเบอร์กอนลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลย และตอนนี้เราก็มาอยู่กับ Trading Plaza ของเราครับที่หน้าตานั้นเปลี่ยนไปแบบเล็กน้อยนะฮะกับการพิมพ์แบบสุดตึง Trading UTC หกสิบ Unit คือ แล้วก็ทำการใส่ UTC ไปสองตัวและเขาก็ขิงตัวขาวไปแบบโคตรดุดันไม่เกรงใจใครแบบนี้ผมก็เลยทำการขิงตัวแดงไปโชว์เขาบ้างนะครับเนี่ยเออมาขิงแบบนี้พี่ก็ขิงสวนไปเลยครับจริงๆเขาจะไม่ขิงเขาจะแลกแบบว่าเขาจะแลกตัวระดับขาวเนี่ยนะถามจริงเหอะแล้วผมก็ทำการ double click ไปแบบรัวๆเขาก็ต้อง what the fuck What the fuck อยู่ตรงนี้ไม่ได้โบ้ไปหัวแบบตัวอะไรมันตัวยี่ปูรูยี่พูดยี่อะไร โอ้โหเต็มเลยครับพี่ เออคือพอดีผมจะแลกตัวหนึ่งครับพี่จะใส่มาหมดเลยทำไมพี่พี่จะทำเพื่ออะไรครับพี่
Nope.
พี่ทำทำไมครับพี่แต่ตัวนี้ครับผมผมก็ทำการปัดเข้าไปฮะแล้วก็หาเทรดใหม่ต่อเนื่องครับมาอีกแล้วกับบุคคลคนที่สองกับการเทรดครั้งยิ่งใหญ่ผมจะเสนอไปประมาณหกตัวครับผมเผื่อจะมีอะไรที่มาแบบอ่าเชฟมาแบบ engineer อะไรเงี้ย <laughs> แล้วผมจะมีบ้างว่าโอ้ไอ้นี่สำหรับอ่า UTC นะครับหนึ่งตัวนะครับขอตัวหนึ่งนะฮะจะเสนอเท่ากับตัวหนึ่งอ่ะจะไม่เอาหกตัวไปแบบ ไปทำฟาร์มอะไปทำฟาร์ม UTC มาแล้วเฮ้ยก็มีระดับแดงเหมือนกันว่ะและนอกนั้นก็เหลืองบานครังครับ ก็ถือว่าแล้วก็แดงมาอีกสองนะครับกับซานต้าโอเคนะฮะก็ถือว่าตัวหนึ่งก็แลกกับนะฮะระดับเดียวกันหนึ่งตัวแล้วก็นอกนั้นก็ ของแถมแล้วกันครับ <laughs> โคตรแจ่มเลยก็มาเหอะนะครับจริงๆอะตัวเนี้ยก็ก็สุ่มมาก็ก็เอาไปทำอะไร <laughs> สุ่มหลุดมา ก็มาแล้วครับผมกับการเทรดครั้งนี้ฮะบอกคำเดียวว่าครั้งนี้ครับผมกับ Spider ที วี กับข้อเสนอสุดตรึงครับผมก็เลยทำการใส่ไปประมาณกี่ตัวไม่รู้สิบ สิบสองตัวครับตอนนี้ ยังไงครับกับ Spider ที วี เออนิ่งเลยผมจะใส่ว่าโอเคสามสิบคูณสิบสองนะครับบอกคำเดียวราคา ปัดแบบไม่มีเยื่อใยเลย เราก็ทำการเปิดปูและนี่คือเครื่องมือที่จะทำให้คุณนั้นเทรดได้ง่ายขึ้น เอ้ย Discord ของเรานั่นเองนะครับบอกคำเดียวว่าตอนแรกเราจะไม่ใช้แล้ว และนี่คือข้อเสนอสำหรับคุณที่จะคุณจะโดนใจจนใจใจจี๊บจับโดนใจนั่นเองนะฮะกับข้อเสนออันสุดตึงที่ผมจะไม่ย้อนกลับไปอ่านแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจนะครับ Nope. กับการเทรดสิบตัวเท่ากับสองอัปเกรด Titan ที วี Man หรืออัปเกรด Cinema Titan Godly ของเรานั่นเองนะฮะที่มี ดี พี เอส ค่อนข้างสูงที่สุดในเกมแล้วในปัจจุบันนี้ เพราะว่ามันคือ God นะครับผมนะฮะบอกคำเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับติดบอร์ดได้แบบชิวๆกันเลยทีเดียวครับผม เฮ้ย damage ดี พี เอส ต่อวิ เจ็ดหมื่นหนึ่ง เลยครับพี่โคตรแรงและนี่แหละครับที่เราจะยอมเสียสละไปถึงสิบตัวเลยทีเดียว <laughs> สิบตัวเลยพี่โคตรเยอะนะฮะแต่ก็ได้ godly มาถึงสองตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คุ้มหรือเปล่านะฮะยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับถ้าใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังไม่กระทืบไลค์กับคลิปนี้หรือยังไม่กดติดตามให้กับคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะขอให้คุณนั้นท้องผูกเลยกัน <laughs> เฮ้ยเขาท้องผูกเลย นะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ดูวิดีโอนะครับผมก็จะมีกดติดตามประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะยังไงก็กราบกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่ง subscribe กันด้วยนะครับผมก็จะมีกำลังใจมากๆเลยนะครับ เฮ้ยโคตรตึงเลย เราก็ทำการเทรดไปเรื่อยครับและตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราเทรดกี่ตัวแล้วแต่เราก็เหลือเยอะอยู่นะฮะ
Nope.
ก็มาดิครับกับบุคคลคนนี้กับซิล Cameraman นะครับบอกคำเดียวว่าตัวนี้น่าจะหนึ่งหนึ่งกันได้เลยนะฮะกับตัวละครเติม Robux นะครับผมเออสำหรับสำหรับกับไอตัวเนี้ยนะ หรือว่าเราต้องบวกเพิ่มปะ
Nope.
<laughs> เป็นตัวละครเติม Robux เลยนะแต่ของเรานั้นได้ฟรีนะครับผมเฮ้ยบวกมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบเก้า gem ครับถือว่าโอเคนะฮะก็คือฝั่งเราที่ได้ฟรีทั้งคู่แต่ฝั่งเขาเติม <laughs> เป็นอะไรที่คุ้มค่าจริง กลับมาอีกแล้วครับกับบุคคลคนนี้เขาจะเอาอะไรกันนะ เออผมก็เลยใส่ไปประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับก็อ่าแคนหนึ่ง เขาน่าจะเอาหนึ่งตัวหรือ หนึ่งตัวสำหรับเอ้ยกูขอตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ยให้ตายเถอะใส่อะไรกันเยอะแยะเลยเดี๋ยวก็ปัดเหนียวเลยให้ตายนี่เดี๋ยวเขาก็เสนอมาครับผมเสนอหมดนี่สำหรับหนึ่งตัวโอ้โห มาเลยเนี่ยมี godly สุดกากที่มีหนึ่งล้านกว่าชิ้นนะฮะแต่ก็ damage ก็แรงกว่า UTC ตอนเนี้ยเอาไปเถอะหน่าโอ้โหคิดอะไรมากมายและตอนนี้ครับผมเขาก็บอกว่าก็มาดิครับ ขอสักทีเถอะนะพี่ขอมาหนักหนูมาแล้วพี่พี่เทรดมาเยอะนะครับผม และตอนนี้ฮะเราก็ทำการเทรดไปเรื่อยๆแล้วกับได้อะไรมาบ้างไม่รู้ไม่ได้นับนะครับ ผมก็ทำการไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดตัวนี้ไม่ได้ดูสูงสุดหรือเปล่านะครับก็ทำการเทรดไปต่อเนื่องฮะกับข้อเสนออันสุดตึงอีกแล้วนะครับกับบุคคลคนนี้ กับหนึ่งตัว ยู ที ซี แลกกับเฮ้ยเฮ้ยเหลืองเหลืองไอ้เหี้ยเหลืองทั้งนั้นเลย เหลืองบานคัง นี่มันสุดยอดมหาเหลืองนะครับนับดูแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงแถวมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหกสามสิบทุยห้าหนึ่งห้าสองสี่ห้าสามสิบสอง สี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบเออถูกแล้ว สามสิบตัว เฮดเค นะฮะ บอกคำเดียวว่าตัวเดียวนะครับได้เหลืองหนึ่งสามสิบตัวเลยบอกกดเอ้โมเดลออสามสิบ legendary ว้าว ว้าวไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับจากการสุ่มกว่าจะได้ legendary สามสิบตัวนะฮะตัวแดงน่าจะออกไปประมาณ หนึ่งตัว หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าวะเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่า Legendary นะครับก็เป็นตัวละครที่ออก ง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมก็เลยทำการที่จะโดดกลาง map และก็พิมพ์ไปบอกว่าสามสิบ ยู ที ซี โบ baby บอกกับเดียวว่าตอนนี้ไม่น่าจะถึงสามสิบ ยู ที ซี แล้ว ตอนนี้มีกี่ตัวไม่รู้นะครับไม่ได้นับ <laughs> เฮ้ยมีกี่ตัววะตอนนี้ และตอนนี้ผมก็ทำการที่จะเข้าไปใน Discord เพราะว่าเราแอบลักหลับพิมพ์มาแล้วนะฮะบอกคำนี้ว่าบุคคลคนนี้เขาจะแลกกับ ที วี Spider เว้ยเฮ้ยเอาจริงดิผมก็เลยทำการที่จะเข้าไปใน Discord จริงๆก็ส่งลิงก์มานะครับลิงก์ที่แบบมั่นใจจัดเลยก็คือลิงก์ที่สามารถเข้าไปในเกมได้นะครับไม่ใช่ลิงก์ไก่กาที่จะให้เราใส่ ใส่ password ไปอ่ะอันนี้ไม่เอานะ และจังหวะนี้แหละครับ เราก็ทำการเจอกับเบคอนนะฮะเพื่อจะเอาสิบห้านะครับผม ยู ที ซี และกับ Spider ที วี ว่ะเฮ้ยของจริงว่ะแล้วผมก็ทำการเขามีเว็บแว็บ Spider มาอีกตัวนึง <laughs> มีเว็บแว็บมีการใส่เว็บแว็บว่าผมก็เลยทำการนะฮะใส่สุดนะครับผมไปประมาณสิบห้าตัวตอนนี้นับไปประมาณอ่าสิบสี่ดีกว่า นะครับผมก็ลองใส่ไปอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้มีสิบสี่ ใส่ไปอีกนะฮะ ก็ก็นับง่ายๆก็นี่ห้านี่ใส่อีกหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นสิบห้าโอเค ตอนนี้ครับผมอยู่ที่สิบห้าตัวและกับ Spider ที วี หนึ่งตัวครับผมไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับแต่ขายแยกๆกันผมว่า ยู ที ซี ขายคุ้มกว่านะครับแต่กว่าจะหมดนะฮะก็นาน
Nope.
แต่ตอนเนี้ย นะครับผมก็น่าจะมี UTC หลายอยู่ครับผมเป็นตับเลยตอนนี้โอ้โหเยอะอยู่นะฮะแล้วก็ไปหา trade กันต่อดีกว่านะครับว่าจะใครจะมีข้อเสนอโดนใจ ข้อเสนอแบบโดนใจนะครับ กันบ้างนะ ก็ ขอบคุณครับสำหรับ Spider ที วี นะ ต่อไปนะครับ ก็ไป Trading Plaza กันต่อครับผม กับ Trading Plaza แบบใหม่ใส่ไข่ซะด้วย เฮ้ดูดีหน้าตาทางเข้านี่มันก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยให้ตายเถอะแล้วก็ทำการ teleport ไปเลยครับ บอกคำเดียวครับว่าในนี้มันต้องลุ้นดวงอันไหนครับเนี่ยว่าจะได้กันแบบไหนก็ มาดูกันครับเออก็จะว่ามาได้กันนานเหมือนกันนะ ก็จะหาคน trade ได้ยิ่งนานกว่าเดิมอีก <laughs> นานแสนนานเข้าไปใหญ่เนี่ยตัดเป๊บ และตอนนี้เราก็ทำการเดินหา trade ไปเรื่อยๆและก็มาแล้วครับกับการ trade ครั้งยิ่งใหญ่ เอ้ย Seal Camera ครับตัวเติมแลกกับตัวฟรีว้าวบอกคำนี้ว่าเจี๊ยบจับกระเทียมเจียวกันเลยทีเดียว ก็ cancel โอ้โหหลอกให้ดีใจ อย่าให้รู้นะคนไหนอ่ะผมจะไปอัดตูดที่บ้านคุณนะครับบอกคำเดียวว่าเจ็บจี๊ด อ่าบุคคลคนนี้ว่าไงเฮ้ยตัวเติม ตัวเติมบวกเพิ่มเหรอเฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิบุคคลคนนี้คือบุคคลที่จริงใจ เออไม่ใช่ติงนังเข้าใจป่ะจริงใจจุดๆอ่ะเอาละครับก็มาดิครับกับการเทรดครั้งยิ่งใหญ่ ว้าวตัวฟรีแลกตัวเติมคุ้มจริงๆและก็ทำการหาเทรดต่อไปครับเออได้เลเซอร์มาตัวเดียวเลยเลเซอร์ช่วงนี้ตึงซะด้วยนะครับแต่ไม่ได้ trade เลเซอร์มาดีกว่า trade แต่ซิลนะ <laughs> ก็หากันต่อไปครับและตอนนี้เราก็มี UTC นะครับหลายตัวอยู่นะฮะจริงๆก็อยากจะเก็บไว้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าจะหา trade ไม่ได้แล้วเนี่ยก็ควรจะเก็บไว้นะครับ และตอนนี้เราก็หา trade ต่อไปครับผมว่าจะมีข้อเสนอโดนใจ กันหรือเปล่านะฮะยังไงก็ หนึ่งร้อยนะ อย่าลืม และตอนนี้ผมก็ทำการที่จะไล่ trade นะครับผมก็มาอีกแล้วครับกับข้อเสนอโดนใจ Engineer หนึ่งตัวครับผมก็เลยเสนอไปถึงสิบสองตัวครับเพราะว่าใกล้เคียงกับนะฮะ ใกล้เคียงกับอ่า Spider ที วี แล้วนะครับเพราะว่า Spider ที วี ก็ใส่มาสิบห้าตัวครับ ก็มาดูกันครับว่าบุคคลคนนี้เขาจะ เอา UTC กี่ตัวครับ โอเคหรือเปล่า เออยี่สิบตัวถามจริง โอ้โหผมนี่ stun เลยครับผมก็อยากจะพิมพ์ไปบอกเขาว่าเดี๋ยวนะ no เพราะว่า Spider ที วี น่ะมันใช้สิบห้าแล้วนะสิบห้า UTC ได้กับ Spider ที วี อันนี้ยี่สิบ Engineer เลยเหรอ นะครับก็จะบอกเขาว่าตามความจริงนะครับทีวี Spider เนี่ยมันสิบห้าแล้วนะนั้นๆนะฮะ เฮ้ยทีวี Spider สิบห้านะ ฮัลโหล บอกคำเดียวว่าทีวี Spider-Man นะครับเท่ากับสิบห้า UTC แล้วนะฮะแต่นี่ล่อไปยี่สิบเลยล่ะครับพี่ <coughs> บอกกันเลยว่าผมอ้าว จี๊ดจ๊าดโดนใจนะครับ จี๊ดจะเจ็บไตกันเลยทีเดียวเค็มปี สายดวงแล้วแล้วก็ก็มาที่ Jinkung Shop ร้านของกระผมเองครับนี่คือร้านที่ สุ่มตัวละครอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะไม่มีการซื้อสดนะครับผมลุ้นดวงอย่างเดียวสดๆนะฮะตอนนี้ก็สองเกมครับ Allstar กับอ่า Toilet Tower Defense นะฮะก็จะมีการันตีเกลือทุกยี่สิบรอบการสุ่มนะครับผมถ้าใครสุ่มยี่สิบรอบแล้วไม่ออกเนี่ยกรุณาเอาตีเออไม่ใช่กรุณามารับของฟรีที่ ร้านได้เลยนะครับไม่ใช่ร้านดีเหมยร้าน Jinkung นะครับติดต่อทาง เฟซบุ๊ค ได้เลย